สวัสดีครับสวนลุงแวงป้าเบียบครับผม คลิปนี้ สูบน้ำใส่นารอบที่2ครับต้นข้าวเริ่มดีขึ้นนะครับ เริ่มเขียวขึ้นแต่ต้องเริ่มให้ปุ๋ยละครับเพราะตอนนี้น่าจะเริ่มขาดปุ๋ยละ ต้องเริ่มให้ปุ๋ยละ ตอนนี้เป็นอีก1ไร่นะครับ อาจจะดูเบาบาง ตอนนี้ต้นกล้าเพิ่งได้ประมาณสัก3อาทิตย์ ให้น้ำรอบนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่ปุ๋ย แต่แห้งแล้งนิดหน่อย รอฝนมา1อาทิตย์ครับฝนไปอย่างเดียวเลยไม่มาเลย เราสูบจากคลองนะครับ ไปที่นาท้ายสวนนู่นประมาณสัก 400-500 เมตรครับ น่าจะพอได้อยู่ วันนี้ทีมงานคุณภาพใจดีครับมาผสมปุ๋ยให้เองเลย ปุ๋ยรอบแรกครับ มียูเรีย สูตรกลางครับแล้วก็ปุ๋ยดินครับ ลองดูครับว่าจะงามขนาดไหน
เริ่มหว่านปุ๋ยกันแล้ว โดยเจ้าของสวนหว่านเองครับ